คุณ ท่าน ท่าน ที่เราก็เป็นคนที่จังหวัด นะครับก็อยู่นะครับก็จะอวยพรให้ลูกหลานของเรา ผบ ท่านที่ยังอยู่นะครับกับผู้บริหาร ทุกท่านในพิธีที่อยู่นะครับ ก็ ขอบคุณ นะครับก็เป็นน้อยอาจจะจำท่านไม่ได้นะครับ
เฮ้ยวันนี้กูยอม
เป็น
เล่นเบียร์สดมาทั้งถังเลย
เหมือนที่เป็นน้อง นะครับ
ดู
นะครับของแขกถ้ายาเราชอบอยู่ที่นะครับ
<laughs> อืม
ก็สักตัวนะครับ
นี่ มุมนี้มุมเบียร์สด
บ้านเธอนะครับก็ลูกหลานก็
โอเค
ย้ายสถานที่
ขอบใจมากหนู
นะครับที่อยู่ที่ก็เกิดขึ้นหลายก็รู้จัก
ขอบใจมาก ขอบใจมากขอบใจมาก <laughs> โอ้พนักงาน
นะครับ ดี
พนักงานเบียร์สดตัวใหญ่น่าดู บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด อย่าลืม
ก็เรียนเชิญทุกน้าปลาไอ้น้าป้า อ่ารังให้นะครับขอให้ อยู่กันเป็นสุขนะครับ อยู่กัน และ ของร่ำของเรียน
เบียร์สด
ตลอดไป
มีเป็นถัง
นะครับ
ครับทานกันไม่ไหวเลย โอเค ครับ
ตอนนี้ มีเวลา
ตอนนี้ไม่กดไลค์กดแชร์แล้วครับ ขอกดเบียร์ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครให้เป่าแล้วแถวเนี้ย
นะครับตอนนี้เวลาก็
ไม่แน่ ออกไปใบแพทย์
สามโมงสามสิบห้าก็ใกล้พิธีของสงฆ์แล้ว
จะมีก็ตชดให้เป่า
เดี๋ยวพระคุณเจ้าก็คงจะเดินทางมานะครับสี่โมง
จืด
อ่าครับ ก็วันนี้ อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
จืดจืด
นะเพราะท่านผู้ใหญ่ก็ได้ปรึกษาหารือ
ไม่เป็นไร